ครับผมสวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์มนะครับผมวันนี้ผมก็มาคอก ของคุณลุงครับแต่วันนี้คุณลุงแกไม่อยู่นะครับผมวันนี้ผมมาเป็นครั้งที่2แล้วนะครับผม รอบที่แล้วก็ไม่ได้ถามรายละเอียดของลุงว่า ที่มาที่ไปการเลี้ยงเริ่มต้นยังไงครับผมคลิปนี้ก็มาเจอลูกชายของแกครับผม เดี๋ยวจะมาสอบถามที่มาที่ไปครับผมว่าจุดเริ่มต้นการเลี้ยงวัวฮิลดูบราซิลครับผมเริ่มต้นจากแบบไหนครับผม ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับผม
ผมชื่อสิทธิ์นะครับ
ครับผม
เป็นเจ้าของฟาร์มเล็กสิทธิ์ที่ตำบลรามครับ
อ๋อ ครับผม อันนี้ที่มาที่ไปครับผมเริ่มต้นเลี้ยงกี่ปีแล้วครับผมที่นี่
เริ่มตั้งแต่ปี 49อ่ะตั้งแต่บอยอุบลอ่ะ
อ๋อตั้งแต่รุ่นบอยบนเลย
4950 บอยอุบลใช่
อ๋อ
เลือดผสมมาเรื่อยแล้วก็พัฒนาเลี้ยงแลกเปลี่ยนเรื่อยๆ
อ๋อจุดชอบ ตั้งแต่ตอนไหนครับวัวนี่
ตั้งแต่ยุคหอยบอยอะไรเห็นลูกมันสวยดีอะโครงสร้างสวยใช่
อ๋อตั้งแต่ตอนนั้นฮิตบอกครับ
ฮิตมันฮิตด้วยเลยชอบด้วยตั้งแต่แรก
อ๋อ อ๋อใจมันรักเลยเนาะครับเนาะ นี่ ชอบใส่หูตั้งแต่ ปีอายุเท่าไหร่ครับนี่
อายุ40กว่าแล้ว 42
โอ้ตั้งแต่ชอบตั้งแต่ตอนไหนครับนี่วัว
อายุ25 26เนี่ยเริ่มเอาจริงเอาจังแล้ว
อ๋อ อ๋อมาเอาจริงเอาจัง อ๋ออันนี้มีเปิดขายได้ตลอดไหมครับหรือว่ายังไงครับ
ก็เปิดขายลูกเพราะว่าเหลือแต่แม่
เปิด
ลูกขายอย่างเดียว
อ๋อตอนนี้มีวัวขายไหม
วัวขายหมดแล้วเขาจองหมดแล้ว
อ๋อนี่คือจองหมดแล้วครับแต่แล้วถ้ามีคนอยากมาดูอยากมาอะไร
ครับ
อนุญาตให้มาดูไหมครับ มาชมไหมครับ วัว
ได้เพราะพ่อแกเฝ้าอยู่นี่ตลอด
อ๋อผมขอเบอร์โทรไว้ก่อนครับ
083
083
2959
2959
210
210
สิทธิ์ชื่อสิทธิ์
คุณสิทธิ์นะครับเนาะนี่ครับ คุณสิทธิ์พาดูวัวนะครับผม
ครับ
เริ่มจากตัวไหนก่อนครับ
ก็เริ่มจากแม่นี่
วันนี้เห็นมีเข้าใหม่ด้วยใช่ไหมครับวันนี้
อันนี้เข้าใหม่เขาอันนี้เขาจองหมดแล้ว
อ๋อนี่คือจองแล้ว
ใช่
โอ้
บามัน
อันนี้บามันวะครับ นี่ครับก็มีบามันนะครับผมนี่
ลูก
บามันนี่เป็น ลูกพ่อตัวไหนครับบามันตัวนี้
อันนี้ลูกของซีวาย
อ๋อลูกซีวาย นี่ครับ เขานอนอยู่นะครับผม ลูกของซีวายประมาณกี่เดือนนะครับตัวนี้
อันนี้8 เดือน
ประมาณ8 เดือน บอกราคาได้ครับปล่อยไปเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้ปล่อยไป 90,000
90,000นะครับผมนี่
รวมพร้อมส่ง
พร้อมส่งไปไหนครับตัวนี้
อันนี้ไปที่โคราช
ไปโคราชนะครับ อีกตัวแล้วครับผม
อันนี้แม่ท้อง
แม่ท้อง
ไอปีศาจแดง
อ๋อท้องปีศาจแดง นี่ครับ ตัวนี้ ไปไหนครับตัวนี้
อันนี้เข้าไปที่สระแก้ว
ฝั่งนี้ย้อนแสงครับผม อ๋อไปสระแก้วครับ อันนี้ต้องขอไปนะครับผมวันนี้ ของอ่านมืดนิดหนึ่ง <laughs> ตัวนี้ไปสระแก้วนะครับผมนี่ เห็นมีปล่อยตัวผู้ป่ะครับนั่น
นั้นตัวผู้
อ๋อ
อันนั้นยังไม่ปล่อย
ส่วนมากไม่ค่อยได้ปล่อย วัวออกไปข้างนอกครับทุ่งนาอะไรอย่างงี้
ปล่อยแต่พอช่วงนี้มันเต็มเอาเดี๋ยวเขาจะมาเอาพวก5-6 ตัวนี้ออกก่อนแล้วก็
อ๋อครับผมนี่ครับ
เพราะไอ้พวกนี้วัวใหม่
ครับ
มันยังไม่ชินก็เลยกลัวมันออกไปข้างนอก
อ๋อครับมีการขายตลอดนะครับที่นี่ครับผมนี่ครับอันนี้เป็นเจ้าของฟาร์มเลยครับผม
ใช่
นี่ครับชื่อฟาร์มว่าอะไรนะครับ
ชื่อเล็กซิส
เล็กสิบ
ชื่อผมแล้วก็ชื่อแฟน
อ๋อครับ
อันนี้ตัวโบ๊ทตัวใหญ่นี่ท้อง
นี่ครับ รอบที่แล้วก็ไม่ได้ถามว่าตัวนี้ผสมพ่อตัวไหนไปครับตัวนี้
อันนี้ผสม ไอ้แดงเพชรแท้ไว้ครับ
อ๋อครับ ผมไม่เคยรู้ว่าหลอดน้ำเชื้อของ
อันนี้
ฮินดูบราซิลแพงไหมครับ
ก็แล้วแต่
ราคาประมาณไหน
เจ้าของว่ามันดังไม่ดังไงใช่
อ๋อแล้วตัวนี้ที่ผสมไปเท่าไหร่
อันนี้ผสมไปน้ำเชื้อมัน ลดละ500
อ๋อโดน500อ๋อครับอันนี้โป้งเดียวติดไหมครับหรือว่า
อันนี้โป้งเดียวติด
อ๋อโป้งเดียวติดอันนี้กี่เดือนแล้วครับผม
อันนี้ได้3 เดือนกว่าแล้ว
3 เดือนกว่าอันนี้คือท้องแล้วนะครับนี่ครับ
อัลตราซาวด์แล้ว
ตัวใหญ่มากครับนี่ลองเทียบกับพี่เขาดูครับสุดยอดเลย ตัวนี้ตัวใหญ่มากต้องดูด้านข้างนะครับ
ไหนหัวดำมั่ง
นี่ครับใหญ่จริงๆครับนี่ให้แกพาเดินดูครับเจ้าของนี่ โอ้ใหญ่มากครับ สุดยอดครับแต่ละตัวครับผมบอกเลย วันนี้มาเจอเจ้าของ ลูกชายครับผมวันนี้ให้ความรู้ได้ครับไม่ให้ รายละเอียดได้นะครับผมเดี๋ยวค่อยไปตัด
นี่ก็ เดือนมกราก็ คลอดละ
ตัวนั้น
อันนี้
ก็คือกำหนดใกล้คลอดแล้ว
เดือนมกรา
เดือนมกรา อันนั้นผสมตัวไหนไว้ครับ
อันนี้ผสมไอ้ซีวายไว้
อ๋อผสมซีวายไว้
ใช่อยากจะให้เพราะมันบางไง
อ๋อ อ๋อผสมซีวายไว้
ลองข้ามดู
โอ้ ผมเห็นเขาบอกว่าให้ฮินดูเนี่ยผสมพวกบราห์มันเนี่ยออกลูกออกมาสวยมากสุดยอดเลยนะ <laughs> รอดูนะผมมารอชมนะครับผมนี่
ว่ามันจะ
มกราใช่ไหมครับ
ใช่มกรา
นี่ครับแม่ใหญ่มากนะครับตัวนั้นครับ ถ้ามีคนมาขอซื้อขายไหมครับตัวนั้น
ไม่ได้
ผสมซีวายด้วยนะครับผมนี่ ตัวนี้ตัวใหญ่มากครับนี่ ผสมซีวายไว้ ซีวายแยกเพศไหมครับหรือว่า
ไม่
อ๋อไม่ได้แยกเพศนะครับนี่ ตัวไหนกันต่อครับผม <laughs> ตัวนี้ใหญ่สุดเลยเนาะ
ใช่ตัวนั้นใหญ่
ตัวนั้นใหญ่มาก
ไปอยู่
บอกเลยใหญ่มากจริงครับ
ลูก7 ตัวแล้ว
โอ้ลูก7 ตัวแล้วใหญ่จริงๆครับตัวนี้
อันนั้นก็เพิ่งผสมไป
อ๋อเพิ่งตัวนี้นะ
อันนั้นเพิ่งลูกมันตาย
อ๋อตัวนี้ลูกเขาตายเป็นโรคอะไรครับ
ไม่มันคลอดมาแล้วมันอะไรดึกมันเอาออกยากไง
อ๋อออกยาก
ออกยาก
อ๋อ
มันคลอดผิดท่าไงแล้วหมอมันช่วยไม่ได้
อ๋อครับ นี่ครับ อุบัติเหตุการคลอดนะครับ นี่
มันคลอดผิดท่าแล้วพ่อแกอยู่คนเดียวด้วยไง
ครับอ๋อพ่อเคยอยู่คนเดียวด้วย
มันนานเกิน
นี่ครับ แล้วตัวนี้ล่ะผสมพ่อไหนไปครับตัวนี้
อันนี้สมไอ้ดวงตะวันไว้
สมดวงตะวันนะครับนี่ ดวงตะวันที่เพิ่ง
เพิ่งดัง
ดังช่วงนี้ใช่ไหมครับนี่ครับ ค่าโดสเขาเท่าไหร่ครับค่าผสม
ถ้าผสมอันนี้ซื้อมาติดท้องมา
อ๋อซื้อติดทองมาเลยนี่ครับสมดวงตะวันไว้นะครับตัวนี้
สมดวงตะวันไว้
อยากเข้าไปดูครับ <laughs> เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูครับ สมดวงตะวันไว้นะครับตัวนี้ตัวใหญ่มาก นี่ครับวัวของแกแต่ละตัวสุดยอดเลย ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ไม่ดุใช่ไหมครับ <laughs> นี่
ดวงตะวัน
อันนี้นี่กี่เดือนแล้วนะครับ
อันนี้ผสมเมื่อ2 สิงหา
2 สิงหา
อันตราซาวด์แล้ว
นี่ครับ อัลตราซาวด์เรียบร้อยนะครับท้อง 100% นี่ครับ
ท้องมาซื้อใหม่ อยากลองดูพ่อใหม่ๆ
ลองดู
พ่อรุ่นใหม่
อ๋อครับผม ยังไม่เคยเห็นผลงานใช่ไหมตัวนี้
อันนี้ผลงานแล้วลูก มันลูกสองท้องมาริโอนั้นเขาขายไป200,000 กว่าบาท
อู้
ลูกมันนะ
โอ้
พ่อลูก
ลูกตัวเมียใช่ไหมครับ
ตัวเมียมาริโอ
โอ้
อันนี้เลยผสมดวงตะวันเลยขอซื้อเข้ามา
อ๋อ ขายลูกขายไป200,000นะครับผมสุดยอดเลย ตัวฝั่งนี้แหละครับ
อันนี้ผสม อันนี้ก็ท้องแล้วตัวดำ
ตัวดำท้องแล้วนะครับ ตัวดำนี่ท้องตัวไหนครับนี่
ท้องไอ้แดงเพชรแท้ครับ
แดงเพชรแท้
อันนี้ก็อันตราซาวด์หมดแล้ว
อ๋ออัลตราซาวด์เรียบร้อย อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับผม นี่ครับตัวนี้อัลตราซาวด์เรียบร้อยนะครับ คลอดเดือนไหนครับนี่ก็
มกรา
มกราเหมือนกันโอ้
อันนี้ก็มกรา
ผมเดี๋ยวค่อยมาติดตามนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูอีกรอบนะครับ อยู่ไหมหรือว่ากลับไปทำงานแล้ว
ก็จะคลอดจะมาดูเองกันเลย
อ๋อจะมาดูเองใช่ไหมครับนี่ครับ
เพราะว่ากำหนดคลอดเรากำหนดอะช่วงเวลาเรารู้แล้ว
อ๋อ นี่ครับ มันประมาณมกราประมาณกลางเดือนหมอหรือว่าช่วงไหนครับ
อันนี้
ถ้ากำหนดทั้งหมดเนี่ย
ต้นเดือนอันนี้ปลายเดือน
อ๋อ
อันนั้นกลางเดือนเนี่ยตัวที่นอนอ่ะ
อ๋อครับ งั้นประมาณกุมภานะครับผม กุมภาเดี๋ยวผมมาดูเลยครับผม เดี๋ยวพาทุกท่านมาดูครับผมนี่ ผมอยากเห็นลูกซีวายด้วยแล้ว
อันนี้เพิ่งขายลูกมันไป100,000 กว่าบาท
<laughs> นี่ลูกเพิ่งขายไป100,000 กว่าบาท นี่ครับสุดยอดมาก ลูกตัวเมียใช่ไหมครับ
ลูกตะพู
ลูกตัวผู้นะโอ้โห กี่ปีครับขาย200,000 กว่าบาท
100,000 กว่าบาท
อ๋อ100,000 กว่าบาทกี่ปีครับ
110,000 8 เดือน
อ๋อ8 เดือนโอ้แปลว่าให้ลูกสวยมากนะครับ
อันนี้ให้หน้าสวยสีมันสีดำไง
อืม ครับผม
เขากำลังกลับมาที่สีดำทำไมรู้
อ๋อครับ
ขอซื้อไป
ไอกระแสวัวหูเห็นเขาบอกว่าช่วงที่ฮิตก็ฮิตมากแล้วช่วงนี้มันเป็นไงครับช่วงนี้
ช่วงนี้กำลังฮิตเลยแหละเพราะว่ามันช่วงเขาจัดงานประกวดด้วย
อ๋อครับ
เขากำลังหาซื้อวัวสวยๆแต่ไม่มีขาย
ครับต้องถามคนที่เลี้ยงเนาะว่าช่วงที่บอกว่ากระแสมันหายไปเป็นยังไงครับช่วงกระแสหายไป
กระแสมันไม่หายหรอกเพราะว่ามันช่วงหนึ่งที่ มันเหมือนกับ drop ไปอ่ะก็เพราะว่ามัน
อ๋อ
ราคาที่มันเคยสูงไง
ก็เลยลงมานิดนึง
สูงแล้วมันก็ลงมันก็เหมือนกับนิ่งมันก็นิ่งไอ้พวกที่
นิ่ง
เขาที่ว่า ต้องการที่ซื้อมาราคาสูงๆพอวัวมัน drop มาปุ๊บ
ครับ
มันขายไม่ออกเขาก็เลยมันขาดทุนไปเขาไม่ยอมมันเลี้ยงต่ออะไรพวกเนี้ย
อ๋อครับอืม
แต่ถ้าคนที่เขาเลี้ยงประจำเขารักเขาก็เลี้ยงเก็บซื้อพวกที่ราคาพอดีพอดีเขาซื้อเก็บตอนที่เขาขายช่วงราคาตก
อ๋อครับ
พอช่วงเนี้ยมันขึ้นแล้วก็เริ่มหากันใหม่ละ
ครับผม
มันเป็นวงเวียนของตลาดอ่ะการตลาด ใช่ป่ะ ราคามันเราซื้อได้
ครับ
เราก็อยู่ได้
อันเรื่องถามพี่ว่ามันเลี้ยงยากไหม
ไม่ยาก
สายพันธุ์นี้ไม่
ก็เหมือนปกติของเราเนี่ยแหละแต่มันกินเยอะแค่นั้นแหละ
อ๋อ
เพราะตัวมันใหญ่ไง
ตัวมันใหญ่
ใช่
นี่
ต้อง
แต่พอมาเลี้ยงถึงจริงๆนะทุกตัวอ้วนหมดเลย เห็นเขาบอกว่ามันกินยากใช่ไหมสมังเป็นวัวโครงใช่ไหมฮินดูนี่
ไม่ ไม่นะกินก็วัวเนี่ยก็กินตามคันนาตามอะไรก็ตัดกินเหมือนกันหมดทุกอย่าง
ไม่ใช่ไหม อ๋อครับ
ไม่ได้เลือกไม่ได้อย่างมันอยู่ที่คนเลี้ยงมากกว่า
อ๋ออยู่ที่คนเลี้ยงเนาะ
ใช่ วัวมันหัดให้เรามันกินอะถ้ามันไม่กินมันก็ตายอ่ะมันก็ต้องกิน
นี่ครับ ครับ
ใช่
นี่
เน้นให้มันกินให้มันอิ่มแค่นั้นแหละ
ครับ
ไม่ว่าตัวไหนหรอก
ส่วนมากใช้หัวอาหารเป็นหัวอาหารตัวไหนครับ
อันนี้หัวอาหารกับรำของเบนทาโก
อ๋อครับนี่ของเบตาโกนะครับ
009
อ๋อใช้แค่นี้เลย
ก็โปรตีนแค่ แค่นี้
อ๋อ
แล้วก็ ถ้าพวกหน้าฝนก็ไม่ต้องใส่มากเพราะว่ามันมีหญ้ามีอะไรมีแปลงหญ้าให้มันตัดให้มันกินอย่างเดียว
ครับผม อ๋อ เออปลูกแปลงหญ้าไว้เยอะไหมครับประมาณกี่ไร่
ประมาณ5 ไร่
อ๋อประมาณ5 ไร่เลยเพนโกล่าแบบด้วย
แพงโกล่า
อ๋อปลูกเพนโกล่านะครับ
แพงโกล่า นาตามธรรมชาติก็ไปตัดตามทุ่งนาได้เหมือนกัน
อ๋อครับ
เลี้ยงได้เหมือนกัน
5 ไร่นี่พอไหม
ไม่พอไม่พอ
ไม่พออีกนะ
ไม่พอ
โอ้โห
ถ้าวัวขนาดนี้ไม่พอ
โอ้ครับ
ก็ต้องไปหาที่อื่นด้วย
อ๋อครับ
ตามคันนาตามอะไรก็ตัดให้มันกินเหมือนวัวบ้านนี่แหละ
อ๋อครับ
ครับไม่ได้ว่าเน้นอะไรหัวอาหารเราไม่ได้เน้นมากเพราะว่าวัวพันธุ์เราเลี้ยงวัวพันธุ์เพื่อเอาลูกเอาอะไรไม่ได้วัวขุนถ้าวัวขุนก็ต้องเน้นหัวอาหาร
ครับผม นี่ ก็วันนี้ก็ขอบคุณ ชื่อคอกแล้วนะครับผม
เล็กสิทธิ์ฟาร์มครับ
เล็กสิทธิ์ฟาร์มนะครับผมวันนี้ขอบคุณคุณสิทธิ์ด้วยนะครับผมที่มาให้ความรู้ครับผมมาให้เยี่ยมชมฟาร์มครับเดี๋ยวฝากติดตาม
ครับ
คอกวัวงามๆของ คุณสิทธิ์ด้วยนะครับผมเดี๋ยว วัวคลอดเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูอีกรอบครับผม
ครับ
นี่ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับครับ